คะ
อีกครั้งหนึ่งครับเพราะชื่อยาวต้องดูครั้งหนึ่ง
ชื่อยาวเหลือเกิน
คุณแม่ธิราพรจิตภาวนาพิรัตกุล
ค่ะ
ท่านคงทำโครงการมานานแล้วหลายปีแล้ว ทีนี้ผมก็ คิดอยากจะไปอินเดียจะไปกับพระองค์ไหนจะไปวัดไหนจะอะไรทั้งสิ้นนะ จะว่าจะไปอินเดียเนี่ย ก็หามี ตำรวจคนหนึ่งเป็นรองผู้กำกับอยู่ที่สกลนครโทรมาสวัสดิ์จะไปอินเดียว่าเนี่ยไปกับคุณแม่ที่ราพรเนี่ย เลยไปฟรีไปฟรีด้วยนะโอ้โหไปฟรีด้วย อุ้ยไปฟรีท่านจะเอาเงินเครื่องบินที่ไหนเพราะเครื่องบินก็เป็นหมื่นสองหมื่นแล้วเนาะ ไปฟรี ก็มีคนทหารตำรวจอะไรไปกันเยอะมากเลย วันนั้นผมก็ ไปลาตอนนั้นอยู่กับ ท่านรองผบ.ตร.วีระชัยสมเมตตา ไปลาท่าน ไปลายังไม่ไปลาท่านท่านบอกว่าเอ้ยอยู่กับใครเหรออยู่กับท่านรองผบ.สำนักงานชาติเนี่ยวีระชัยสมเมตตา ท่านบอกว่าให้ไป บอกกล่าวท่านก่อนจะไปอินเดีย ถึงจะอนุญาตให้ไป งั้นไม่อนุญาตไป วันนั้นก็รอ รองผบ.ตร.เนี่ยท่านประชุมจนถึง4 ทุ่ม คุณแม่ก็รอผมเหมือนกัน เป็นวันสุดท้ายด้วยท่านจะกลับนอนแล้วจะเข้านอนแล้ว ปกติ 3-4 ทุ่มนอนแล้วรอผมอยู่ถึง5 ทุ่ม ว่านายอนุญาตเรียบร้อยหรือยัง อนุญาตแล้วโอเคอนุญาตให้ไปได้ แล้วที่ปัญหาของผมก็คือ จะต้องไปลาที่สำนักงานตำรวจชาติ ต้องไปลาไปต่างประเทศ แล้วจะไปต่างประเทศผมทำไงดีเนี่ย ผมไม่ลาไปต่างประเทศผมลาออกจากราชการเลย วันนั้นลาออกตำรวจเลย
อืม อืม โอ้ อานิสงส์แรงเลยนะเนี่ยจะไปอินเดียแล้วลาออกจาก
เพื่อจะไปงานนี้โดยเฉพาะ ครับ
อืม สาธุค่ะ สาธุ อนุโมทนาด้วย
<laughs> บางคนต้องไปลา
อานิสงส์แรงมากเลย
ที่สำนักงานตำรวจชาตินะไปลาเป็นทางราชการ เวลาไปเดินทางไปต่างประเทศ แต่ผมลาออกเลย เพื่อที่เพราะลาไม่ทันมันเป็นวันสุดท้าย
อืม อืม
ของที่จะได้เครื่อง
คัก ๆ พี่น้องเอ๊ย
ลาไม่ทันรู้ลาออกผมคิดว่า
ค่ะ
งานนี้ได้ไปครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลละ
คุณพ่อ ผู้หมวดสวัสดิ์นะคะ
ถือคุ้มมากเลยอ่ะถือคุ้มมากก็ลาออกจากตำรวจ
อืม
เพื่อจะไปครั้งนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ มาไทย
ทีแรกก็คิดว่าท่านจะพาไป
พี่น้องได้ฟังเรื่องราวของท่านนะคะ
เที่ยวนะ ท่านจะพาไปเที่ยวเมืองนู้นเมืองนี้นะ ปรากฏว่าโอ้โหท่านพาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ กำกับ คนร้อยคนเนี่ยกำกับสมาธิทุกคนเลย ท่านทำได้ยังไงกำกับคนนั่งสมาธิ ดูจริตของคนนั่งแหละกำกับ ว่าใครยังไงยังไงยังไงกำกับทุกคำพูดเลยท่านไม่ได้เทศนะท่านไม่เทศว่าท่านไม่ได้เทศว่าการนั่งสมาธิทำยังไงยังไงหัวใจของไม่ได้ กำกับใครเป็นคนคนต่อคนต่อคนว่าคนเนี้ยนั่งเป็นยังไง อากัปกิริยาเป็นไงจิตใจเป็นยังไงนะครับนะดูสภาวะไหนอยู่ ในสภาวะอะไรอยู่ บางคนถึงกันว่า เอา ทนต่ออีกนิดนึง กำลังจะหมดเวลาแล้วแต่กำลังจะหมดเวลาท่านเนี่ยไปเป็นชั่วโมง ชั่วโมง เอาใกล้จะ3 ชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวอีกนิดเดียวเอง ใกล้จะ3 ชั่วโมงเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงโอ้โหบางคนต้องสั่นแล้วนั่งสั่นอีก ปรากฏว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ บำเพ็ญภาวนา อยู่ในวัด สัมมาพุทธญาณนะครับแล้วก็ไปที่พุทธคยาเดินจงกรมพุทธคยาไปกลับ14 กิโล เดินจงกรมแล้วก็อยู่ในวัดเนี่ยก็นั่งสมาธิอย่างเดียว แล้วก็ฉันมื้อเดียวนะครับมื้อเดียว ฉันมื้อเดียวแล้วเป็นอาหารเจด้วย ไม่มีเนื้อสัตว์ เจเดียวด้วยก็ทำอย่างนี้15 วัน ได้ไปดู อีกที่นะที่ที่หนึ่งก็คือ มันคันธกุฎี นะครับที่เขาเรียกว่าที่กุฏิของพระพุทธเจ้านะ คันธกุฎีแล้วก็ตรงที่พระพุทธเจ้า ได้บำเพ็ญทุกขกิริยา ตรงที่แล้วก็ไปที่ผ่าน บ้าน นางสุชาดานะ ที่ถวายครับปายามุตยะปายาตให้กับพระพุทธเจ้านะไปผ่านบ้านแต่หมู่บ้านนี้ทุกวันยังอยู่นะครับแล้วข้ามแม่น้ำเนรัญชลา เนรัญชลาตอนนั้นแม่น้ำก็ แห้งเนาะแห้งก็จะเห็นผู้ เผาศพปะปาย ในริมแม่น้ำเนาะเผาศพปะปายไม่เยอะไม่เหมือนกับแม่น้ำคงคา ปะปายก็เห็นแค่นี้แหละ เพราะว่าระยะทางการเดินทางมันไกลขึ้นกันและกันไม่เวลาถ้าไปก็ สู้ปฏิบัติธรรมดีกว่า ผู้ปฏิบัติดีกว่าก็โอ้โหได้คุ้มมากๆเลย ปฏิบัติธรรมเนี่ย มันกำกับการแสดงเหมือนโค้ชเลยนะเหมือนโค้ชกำกับนักกีฬายังไงอย่างนั้นแหละ
ประกบเหมือนประกบเลย
ประกบเลยนะประกบ คน100 คนประกบเลยโอ้โห
ติวเข้มเลย
ติวเข้มเลยเข้มโอ้โห
ทำเป็นนักมวยแต่ติวเข้มเลย
ใครเอา2 ชั่วโมงนี่2 ชั่วโมงนี่ก็คือ เบื้องต้น ใครจะนั่ง3 ชั่วโมงก็ได้ ถ้าการทำลงก็กำกับเลยนะไม่ยอมลุกเหมือนกันกำกับนะระยะเวลาจิตเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนั่งตรงตรงอย่าลังงอควบคุมแม้กระทั่งการนั่ง ทุกอิริยาบถ จนก็เดินจงกรมถ้าก็เดินเหมือนกันเดินจงกรมไปด้วยกันเดินนำหน้า ไปวน บน เจดีย์พระพุทธคยา3 รอบ เจดีย์แล้วก็ไปนั่งสมาธิอยู่ตรงนั้น อีกระยะหนึ่งแล้วก็เดินกลับ ตอนเช้าก็เดินไปบิณฑบาตที่นั่น เดินที่นั่นชาวบ้านก็ ชาวบ้านก็มาใส่บาตรชาวบ้านก็ ก็เรียกว่าอุบาสิกาอุบาสกนี่แหละที่ยังไม่บวชนะ ก็ไป รอใส่บาตรนะครับเพราะว่าที่นั่นส่วนหนึ่งแล้ว ส่วนใหญ่แล้วนับถือศาสนา ฮินดู ศาสนาอะไรศาสนาฮินดูเนาะ
ครับ
ศาสนาพราหมณ์ศาสนาเนี่ย
ฮินดูศาสนา
ครับ
ศาสนาซิกเนาะ
ครับศาสนาฮินดูผมไปเคยขายถามคนขับรถว่านับถือศาสนาส่วนใหญ่ฮินดู นะครับเขาก็ ชาวบ้านจะมาใส่บาตรก็ไม่มีไม่ค่อยมีหรอก ไม่ค่อยมีมีแต่พระที่อื่น เข้ามาจาริกมา ปฏิบัติธรรม อย่างพระทิเบต พระศรีลังกา พระอีกเมืองหลายเมืองเข้ามานะครับ มาปฏิบัติธรรม มาทำวัดสวดมนต์ที่นั่น นะครับ ก็ ไปครั้งนี้ก็เนี่ยคุณแม่ ที่ลาพรนี่นะครับที่ได้ไปครั้งนี้ เป็นการกำกับการแสดงหรือกำกับการนั่งสมาธิ อย่างดีเลย ในประวัติการเนี่ยโอ้โหเวลาเราจะนั่งสมาธิให้มันถึงทุกขเวทนา ประมาณไหนเนี่ย โอ้โหเรายังไม่เคยนั่ง3 ชั่วโมง
อืมอืม <chuckles>
3 ชั่วโมงเนี่ยก็คือแบบโอ้โหใจแทบขาดแทบร่วง
เหมือน เหมือนหักดิบเลยเนาะ
หักดิบเลยนะหักดิบโอ้โห
<chuckles>
หักดิบเลย ลุกก็ไม่กล้าลุก
แล้วได้บวชพระตอนไหนคะ
หักดิบ ก็นั่นแหละบวชนั่นแหละบวชก่อน
บวชแล้วถึงได้ไป
บวชก่อน
เหรอ
ไม่บวชที่นั่นเลย
บวชที่นั่นเลยเนี่ยที่บอกว่าไปบวช
บวชที่นั่นพระโอชาที่วัดพุทธคยา
พระที่อินเดียเนี่ย
ครับก็คือพระไทยเนี่ยเป็น
ที่คุณพันธ์บอกเมื่อวาน
พระพุทธ
ครับ
วัดพุทธคยาเนี่ยเป็นวัดไทย เป็นวัดไทย
หลวงพ่อจิ๋วใช่ไหม
ผมก็ไม่
พระเทพมุนี
อยู่ใน
วัดป่าพุทธคยาวัดไทย
อ๋อ
วัดไทยครับพุทธคยาเลยครับ
ได้ไปหนูช่วงหนูไปหนูได้ไปกราบท่านแล้วท่านก็ให้ย่ามสีขาวผู้หญิง
ครับ ครับ
ให้ย่ามของแม่ชีมาสีขาวค่ะ
ครับ
หลวงพ่อจิ๋ว
หลวงพ่อจิ๋ว
และวั ดคุณแม่ คุณแม่พิลาพรเนี่ยพิลาพรจิตภาวนาพิรัตกุลเนี่ย
เออ
วัดคุณแม่เนี่ยสร้างไม่นานนะ งบประมาณ200 ล้าน
200
แต่เงินสร้างเนี่ยส่วนใหญ่มาจาก
เออ
คนมุสลิม คนอิสลาม
อ๋อค่ะ ค่ะ
จากอินโดนีเซีย
อืมสาธุสาธุ สุดยอดเลย
ผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไมคนมุสลิม มาบริจาคคนอิสลามทำไมมาบริจาคทำวัด ให้ถึงร่วม200 ล้าน
ค่ะอืม
โอ้ก็แปลก คุณแม่บอกว่า เราต้องเหนือศาสนา เราต้องดูแลทุกศาสนา เราต้องอุปถัมภ์ดูแลทุกศาสนาเหนือศาสนาต้องเมตตาผู้คนที่นับถือศาสนาแตกต่างกัน ท่านก็ไปสร้างศูนย์ฝึกอาชีพที่อินเดีย แต่คนส่วนใหญ่อินเดียนับถือศาสนาฮินดูท่านก็ไม่เกี่ยงว่าเป็นศาสนาใดๆ ท่านก็ช่วยเหลือประชาชนในอินเดียนะครับ ท่านก็
สำนักท่านชื่ออะไรคะ
คุณแม่ธิลาพร
สำนักวัดท่านนะ
สำนักท่าน
แล้วอยู่
วัดสัมพุทธิยาน
สัมโพธิญาณ
น่าจะใช่นะสัมพุทธิยานนะทุกคน
อยู่ตรงไหนของอินเดีย
อยู่พุทธคยาเลยครับ
อยู่ในพุทธคยา
ครับครับ
อ๋อ
อยู่พุทธ
ภิกษุณีใช่ไหมคะสำนักภิกษุณี
เป็นสำนัก ไม่ใช่ภิกษุณี แต่มีผู้หญิงไปบวชเยอะ แต่วัดทั่ว
ท่านถือขาวหรือเปล่าคะ
สีพระนี่แหละ
เหรอ
สีพระเลยครับนุ่งห่มสีพระเลยครับ
อ๋อภิกษุณีแล้วค่ะ
ภิกษุณีเลยครับ
ภิกษุณี
นุ่งห่มแบบพระเลยนุ่งห่มจีวรเหมือนพระเลยครับ
อืมค่ะ
สีกั๊กสีนี่แหละสีพระ แล้วก็ คนอินเดียรัฐบาลอินเดีย ก็ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่ง
อืม
นะครับท่านช่วยเหลือท่านเป็นทำกุศลมาเยอะ
ค่ะ
และท่านไปสร้างคนประเทศจีนเนี่ยอยากจะสร้าง ใช้งบประมาณสร้าง สาธารณสถานเนี่ย ก็ให้ท่านไป
ค่ะอืม
ท่านก็ได้เงินบริจาค ภายในวันเดียวเนี่ยเป็นล้านนะครับ
โอ้ค่ะค่ะโอ้ยอนุโมทนา
ท่านมีบารมี สูงมาก
อืมค่ะ
ทำไมรับ ไม่ได้
นะ วัดอะไรเนาะวัด
อืมเออ
วัดสัมโพธิญาณนี่เนี่ย
อนุญาตเฉพาะครั้งนี้ อนุญาต
อืม
อืม
โอ้โหครับ
ค่ะพี่น้องจ๋าก็ได้ฟังเรื่องราวนะคะ
โอ้นี่ครัวหัดวัด
ประสบการณ์ของคุณพ่อนะคะพ่อผู้หมวดสวัสดิ์นะ
ครัวหัด อันนี้ครูบาพฤกษ์นะ
สวัสดิ์ศรีคุยออสนะคะท่านเล่าบรรยากาศที่ ช่วงไปบวชที่อินเดียนะคะพี่น้องจ๋าค่ะพี่น้องเฮา ทางช่อง YouTube นะคะสายลุงเกษตรพอเพียงค่ะก็ขอมาถึงตรงนี้ก็ เอาไว้แค่นี้เนาะก่อนนะคะเนาะมีหยังก็จะนำเสนอให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งคือเก่าค่ะพี่น้องคนไทยคนลาวนะคะพี่น้องคะอยู่ต่างประเทศก็ดีนะคะ ค่ะถ้าใครก็มาฟังก็ให้ได้
นี่ เห็นรูปท่าน
บุญกุศลนำกันนะคะพี่น้องจ๋าสาธุบุญนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ